ศึกมังกรคู่เจ้ายุทธภพ
มิน่าล่ะกำลังภายในของพวกเจ้าแข็งแกร่งมากแต่ว่ากำลังภายนอกอ่อนแอมาก และยังถูกกดประสาทมาโดยตลอด
แต่พวกเราก็สามารถใช้กำลังภายในฟื้นฟูได้
และจะมีประโยชน์อะไรยังไม่ทันได้ใช้กำลังก็ถูกฆ่าตายพอดี
ถ้าอย่างนั้นพวกเราคงต้องเร่งฝึกวิชาป้องกันแล้วล่ะไม่อย่างนั้นจะไปสู้กับตงไห่ได้ล่ะ
เจ้าคิดว่าจะทำได้อย่างนั้นเหรอ
พวกเราเคยมีบุญคุณต่อพวกตงไห่ขึ้นเรือคงไม่มีปัญหา <laughs> ขึ้นเรือแล้วพวกเราสามารถทำงานได้สะดวกไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย
พวกเจ้าคิดว่าเป็นเรื่องง่ายสร้างกล่องกับตำราของเขาติดกันตลอดเวลา พวกเจ้ายากที่จะเข้าไปถึงในห้องลับ แม้ว่าเข้าไปในห้องลับหยิบตำรามาได้แค่วิทยายุทธของพวกเจ้าเจ้าคิดว่าจะออกมาได้หรือไง ข้าไม่ยอมให้พวกเจ้าต้องเสี่ยงอย่างแน่นอน
ขอเพียงสามารถแก้แค้นได้จะเสี่ยงแค่ไหนเราก็ไม่กลัว
ถูกต้อง
ดี ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้ามีข้อแม้ ข้าจะสอนวิชาลับให้กับพวกเจ้า
วิชาลับอะไรอ่ะ
วิชาลับของตระกูลหลี่ เหนียวตู้สู้ ถ้าพวกเจ้าฝึกไม่สำเร็จ ข้าก็จะไม่ยอมให้พวกเจ้าไปเสี่ยง
เหนียวตู้สู้
เหนียวตู้สู้เป็นวิชาตัวเบา ความหมายก็คือการเลียนแบบการบินของนกทะเล ซึ่งแตกต่างกับวิชาตัวเบาอื่นๆเหนียวตู้สู้ไม่ใช่พลังของตัวเองแต่เป็นการยืมพลัง
ยืมพลังเหรอ
ยืมพลัง อ๋อ เฮ้ย
ท้องฟ้าและแผ่นดินมีความสัมพันธ์กัน ถ้ามองท้องฟ้าเหมือนทะเลยักษ์ พวกเราเป็นเพียงขนนกในทะเลสาบ ฟ้ากับแผ่นดิน ทำไมไม่ลอยบ้าง หากเข้าใจความจริงข้อนี้ พวกเราก็จะสามารถ ลอยไปตามพื้นดิน และเดินทางไปได้ทุกที่
เข้าใจแล้ว
จิตใจมุ่งมั่น มีสมาธิ บินให้เหมือนนก หมอบให้เหมือนมังกร ใช้ท่วงทำนอง และยืมพลัง พลังที่แท้จริงอยู่เหนือศีรษะ สะสมไว้ในทรวงอก ถ้าพวกเจ้าฝึกได้ตามนี้แล้วก็ จะสามารถควบคุมร่างกายจึงจะบินได้อย่างธรรมชาติ
อ๋อโอ้โอ้
ดีมากออกแรง ไปเลย
โอ้โอ้
เสี่ยหลิง
เสี่ยวจ้งเราทำสำเร็จแล้ว
เย้
เย้
อย่างนี้ก็ ตกดิ เฮ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้ย
มาลุก
ไม่เป็นไร เขาไม่เป็นไร แต่ไม่เข้าใจเลยเหมือนถูกเคล็ดวิชานี้มันเข้ามาควบคุมร่างกายแต่จู่ๆข้ารู้สึกเหมือนกำลังภายในหายไป
ข้าก็เหมือนกันตอนอยู่ข้างบนน่ะรู้สึกตัวเบาลอยละลิ้วเลยแต่พอหล่นลงมาร่างกายก็หนักอย่างกับก้อนหินน่ะ
แสดงว่ากำลังภายในของพวกเจ้ายังไม่ถึงขั้นทำได้เพียงใช้วิธีนี้ลัดเท่านั้น หวังว่าแค่ไม่กี่วันนี้พวกเจ้าจะฝึกสำเร็จ
เฮ้ยนี่จะวางใจเธอในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มังกรคู่แห่งหยางโจอย่างเราจะเรียนไม่สำเร็จ
อ๋อใช่แล้ว
ดูสิ หน้าเจ้าช้ำไปหมดแล้ว เจ็บไหม นับจากวันนี้ พวกเจ้าต้องตั้งใจฝึกฝนต่อไปข้าจะรับผิดชอบทำอาหารหวังว่าภายใน7 วัน พวกเจ้าจะฝึกจนสำเร็จ
ได้
โอ้โห
โอ้อะไร รีบฝึกเร็ว
อืม เฮ้ย
ฮึบย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เป็นไงจะเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่มีอะไร
รีบฝึกเถอะ เฮ้ย เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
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 เซลิส วิธีนี้ไม่ถูกต้องหรอกยิ่งฝึกยิ่งไม่ก้าวหน้านะ ทุกครั้งที่ลอง พอออกแรงก็ร่วงลงมาทันทีอะ
อาจจะเป็นเพราะพลังลมปราณของเราไม่เข้ากับวิชาตัวเบา ฝึกแบบนี้เราอาจจะตายได้นะ
แต่ว่าซิ่วหนิงตั้งความหวังเอาไว้นะ
ข้าเหนื่อยแล้วอ่ะกลับกันเถอะ ไป ไปเถอะนะ
อ๋อ ซิ่วหนิงพวกเรากลับมาแล้ว
พวกเจ้าคงเหนื่อยกันมากพักผ่อนกันเถอะ ฝึกวิชาตัวเบาเป็นยังไงบ้าง
มันยากมากเลย ดูสภาพเราสิ
ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องแปลก ข้าฝึกตั้งแต่ยังเด็กใช้เวลาฝึกถึง10 กว่าปีฝึกได้เพียงนิดหน่อยพวกเจ้าโตแล้วคงจะสำเร็จยากหน่อย
ไม่ต้องห่วงนะพวกเราจะตั้งใจฝึก
กินข้าวก่อน เรื่องหนังสือข้าน่ะจะบอกพี่รองให้วางแผนใหม่
พวกเจ้ากินก่อนเถอะฟืนจะหมดแล้วเดี๋ยวข้าไปหามาใหม่นะ
ก็ดี
เจ้ารู้ไหม ความฝันตอนเด็กของข้า คือการได้เป็นปลาตัวหนึ่ง
เจ้าอยากเป็นเหมือนปลาว่ายน้ำอย่างอิสระอยู่ในน้ำใช่ไหมล่ะฮะ
ความจำของปลาสั้นมาก มันไม่เคย จำเรื่องในอดีตที่ผ่านมา ทุกอย่างคือสิ่งใหม่ของมัน ดังนั้น มันจึงมีความสุขตลอดเวลาไม่มีความทุกข์
ทำไมเจ้าพูดแบบนี้ล่ะฮะ จะคิดดูสิถ้าคนไม่มีความจำคงเป็นเรื่องที่น่าสงสาร ถ้าพรุ่งนี้ข้าเห็นหน้าเจ้า แล้วพูดว่าลืมเจ้า เจ้าคงจะเสียใจไม่น้อยเลย ความฝันของข้าในวัยเด็กต่างกับเจ้ามากเลย ความฝันของข้าคือเป็นนกที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้า
เจ้าเคยได้ยินนิทานเรื่องนกกับปลาไหม
นิทานนกกับปลาเหรอไม่เคยได้ยินเลยเจ้าลองเล่ามาสิ
มีนกอยู่ตัวหนึ่ง บินอยู่เหนือหน้าน้ำที่สวยงาม ได้พบกับปลา ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเพื่อหายใจ จากนั้น พวกมันก็รักกัน นกบินวนอยู่ในอากาศ แต่มันไม่ยอมห่างจากน่านน้ำนั้น และปลาก็ลอยอยู่บนผิวน้ำ ไม่ยอมว่ายลงไปในน้ำ แต่พวกมันไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้ พบกันอย่างรวดเร็ว จากกันอย่างรวดเร็ว จากนั้น นกตัวนี้ก็ไม่ได้บินวนอยู่บนผิวน้ำอีกต่อไป และปลา ก็ไม่ได้ลอยอยู่บนผิวน้ำอีกต่อไป สุดท้าย พวกมันก็ไม่ได้
ไม่เห็นสนุกเลยเข้าไปฝึกต่อ
นางแค่เล่านิทานให้เจ้าฟัง ทำไมเจ้าต้องเก็บมาคิดด้วยล่ะฮะ คิดมากอะไรไม่เข้าท่าเลย
เอ้ย เจ้าไม่เข้าใจหรอกเสี่ยวหลิง นิทานที่นางเล่านั่นน่ะ เหมือนความสัมพันธ์ของพวกเรา
เอ้ยเจ้าใช่เสี่ยวจ้งที่ข้ารู้จักหรือเปล่าเนี่ย แค่นิทานเรื่องเดียวก็นอนไม่หลับ แต่จะก้าวหน้าได้ยังไง
ข้าไม่สนใจ ถึงข้าจะเป็นแค่ปลาตัวหนึ่งข้าก็จะติดปีกบินไปใกล้ชิดนางให้ได้สักวันหนึ่ง ก่อนที่โคจ้ง เป็นคนที่ไม่เอาไหน แต่นับจากนี้ไป ข้าจะไม่ใช่โคจ้งคนเดิมแล้ว
ข้าง่วงแล้วนอนก่อนนะ
นี่ ลุกขึ้นมา
เฮ้ยจะทำอะไร
ไปฝึกกันต่อไป
อะไรนะ
เฮ้ยอ๋ออ๋อ อ๋อ
จะไม่พอใจอีกเหรอข้าจะบอกอะไรให้มันยากเกินไปข้าไม่ฝึกแล้ว
ไม่ได้นะข้าไม่เชื่อว่ามังกรคู่แห่งหยางโจวจะทำให้สำเร็จ
ในใจเจ้าลืมนางไม่ลงใช่ไหม
เสี่ยวหลิงข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมหรอกนะ เมื่อคืนได้ยินเสียงนางถอนใจข้าก็นอนไม่หลับแล้วหลับตาลงข้าก็นึกถึงตอนที่นางป้อนยาตอนที่เช็ดหน้าให้ข้าเสียงของนางด้วยนี่ข้าป่วยไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ข้าบอกเจ้าแล้วเจ้าหลงรักนางฝ่ายเดียว
เมื่อคืนนี้ข้าเห็นนางผิดหวังมากเลยข้าก็รู้สึกทรมาน ดิข้าจะพิสูจน์ให้นางเห็น ว่าข้าทำได้
ชาติที่แล้วข้าคงทำกรรมไว้กับเจ้าไว้มาก
เร็วเข้านาอย่าพูดมาก
เฮ้ย
มาฝึกอีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายก็ได้น่านะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เย้ย โอ้ โอ้
เฮ้ยนี่ เรามาบินอย่างนกกันไหม
เฮ้ยไม่ได้หรอก
ลองอีกที
เฮ้ย
เจอถลา
เฮ้ย
เสี่ยวจ้งเสี่ยวหลิง อย่าฝึกอีกเลยพักผ่อนเถอะ
ดีพักผ่อน
นี่ ไม่ได้หรอกต้องฝึกอีกหน่อยไม่อยากทำให้เจ้าผิดหวังนะ
ข้าผิดเองทำให้พวกเจ้ารู้สึกขมขื่น ข้ารู้ว่าเวลาสั้นๆ ไม่สามารถฝึกได้สำเร็จ
ไม่เป็นไรพวกเราจะฝึกอีกสักพักหนึ่งนะ
ความพยายามของพวกเจ้า ข้าซึ้งใจ รอให้ข้าได้พบพี่รองเขาจะต้องมีวิธี
เฮ้ย เฮ้ยดูนั่นสิ มีเรือมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาเร็วช่วยพวกข้าด้วยทางนี้
ทางนี้
ช่วยพวกข้าด้วย
ทางนี้
ทางนี้ ช่วยพวกข้าด้วย
ที่นี่มีคน
เฮ้ยไม่ต้องพูดหรอกเขาไม่ได้ยินเราหรอกไกลเกินไป ซีหนิงเจ้าคอยพวกข้าอยู่นี่ ไป จุดไฟ
จุดไฟ ไป
นี่ พวกเราอยู่นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหม ช่วยด้วย
ทางนี้
เฮ้ยช่วยพวกเราด้วยอยู่นี่
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ช่วยพวกเราด้วย นี่ช่วยพวกเราด้วย
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหัวแดงแป๊ดเลยเฮ้ยแย่แล้วซีหนิงรีบหนีเร็ว
เร็ว หยุดนะ
เร็ว
หยุด อย่าหนี อย่าหนี
หยุด
อย่าหนีไปไหน
จะต้องไปเร็วไป
เดี๋ยว
บอกให้หยุดแล้วจะหนีไปไหน
โอ้ยโดนผู้หญิงเตะโอ้ย
เสี่ยวจ้งไม่ทันแล้ว
วิชาตัวเบา เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยบาดเจ็บอยู่นี่เฮ้ย
จะบินไปไหน นี่ลงมา
เฮ้ยเสร็จละ
ไป
เฮ้ย ย่า เฮ้ย
เย้ยคนบินได้ ไปนู่นแล้ว
หนีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรือเรา
ยึดเรือไปแล้วอ่ะ ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยดิ กลับยังไงเอาเรือมา
อีก10 กว่าลี้จะถึงลินอันพี่รองข้าได้พบเจ้าทั้งสองรับรองว่าไม่เกิดเรื่องแน่
หวังว่าพี่รองของเจ้าจะร่วมมือกับพวกเรานะ
ข้าแน่ใจเขามีศัตรูคนเดียวกับเจ้าไม่มีปัญหาแน่นอน
พวกเรารีบไปเถอะนะท้องข้าร้องไปเป็นทำนองแล้วเราก็ ฮะคุณหนูกลับมาแล้วคุณหนูกลับมาแล้วจริงๆโอ้ยไม่ได้รับข่าวท่านเลยท่านลีเป็นห่วงมากรู้ไหมครับ
พี่รองอยู่ไหม
ท่านลีนะอยู่ข้างในแต่คุณชายฉาน่ะพาคนไปตามหาท่านหลายวันแล้ว
พวกเจ้ารอที่นี่ข้าไปคุยกับพี่รองก่อน ไป
ไหนบอกว่าพี่รองต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น ทำไมไม่ให้เราไปด้วยล่ะฮะ
ยังไงพวกเราก็แค่คนแปลกหน้าคนใหญ่คนโตก็ต้องมีกฎเกณฑ์บ้างสิ
อ๋อแม่นางหลี่พูดอะไรก็ถูกหมดสินะ
อืม
รูปพรรณสวย
เจ้าพวกขอทาน มาทำอะไรแถวนี้
ทำอะไรมันก็เรื่องของข้านี่
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย หลบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวต้องสู้
เฮ้ย
หยุดนะอย่าสู้กัน เขาเป็นพวกเดียวกับเรา
อะไรนะ ขอทานพวกนี้เป็นพวกเดียวกับเราเหรอ
ชายเศร้า อย่าเสียมารยาททั้งสองท่านนี้เป็นมังกรคู่แห่งหยางโจวแต่เกิดเรื่องขึ้นทำให้ถูกวีเหวินหัวจีตามล่า
ดูยังไงก็ไม่น่าใช่
เสี่ยวจ้งเสี่ยวหลิงเป็นผู้มีพระคุณของข้า
มีหน้าล่ะเจ้าถึงสอนเหนียวตู้สู้ให้เขา
ทุกท่านเขาคือทายาทของจี้จี้จวิน องค์ชายเชียนเหนียวปี้เซิง
โอ้คุณชายหนิวชื่อท่านยาวจริงๆเลย
ข้าแซ่ฉายนามเศร้าองค์ชายเฉียนเหนียวปี้เซิงไปตำแหน่ง พวกเจ้าทั้งสองอยู่ที่หยางโจวทำไมไม่รู้ตำแหน่งพวกนี้
อ๋อที่แท้ท่านก็เป็นเชื้อพระวงศ์ตำแหน่งสูงสินะ แต่วิทยายุทธของเจ้าเนี่ยธรรมดาดาดดื่นยิ่งนัก
งั้นมาสู้กันอีกสักตั้ง
ได้สิ
เอาเลย
เอาละอย่าสู้กันเลย ถือว่าเห็นแก่หน้าข้าหน่อยก็แล้วกัน เข้าไปดื่มน้ำชาก่อน
ไปสิ
ซิ่วหนิง ครั้งนี้เจ้าไปไม่ส่งข่าวกลับมาเลยพี่รองกังวลใจยิ่งนัก
พี่รองข้าต้องขอโทษด้วย
ฮะกลับมาได้ก็ดีแล้ว คุณชายทั้งสองพวกท่านมีฝีมือจริงๆคนหนึ่งสูงทรงพลัง อีกคนก็เช่นเดียวกัน อีกทั้งจะเป็นคนฉลาดพวกท่านเข้ากันได้ดีสมกับเป็นมังกรคู่ข้าได้เหมือนเจอสหายเก่าพวกท่านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนข้าจัดห้องไว้แล้วพักผ่อนสักหน่อยเถอะ
พวกเจ้า
ค่ะ
พาพวกเขาไปห้องรับรอง
ค่ะ
ขอบคุณพี่ซื่อหมิน
พวกเจ้าฟังให้ดีพวกเขามีพระคุณต่อตระกูลหลี่ดูแลพวกเขาให้ดีด้วย
ค่ะคุณหนู
โอ้นี่ จิลิง
ฮะ
ผู้ชายหลี่สายตากว้างไกลนักนะ ใจกว้างตรงไปตรงมาดีด้วย
ข้าก็รู้สึกอย่างนั้นแต่คนแซ่ฉายนั่นน่ะเป็นคนท่ามากและก็ยังชอบหาเรื่องด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีตำแหน่งสูงอย่างนั้นนี่เจ้าดูสิถังไม้เนี่ยดูท่าจะสบายดีนะ <laughs> แค่อาบน้ำก็ต้องใช้ของแพงๆด้วยสิ้นเปลืองจริงๆ คุณหนูก็เป็นแบบนี้แหละจากที่ดูๆต้องเป็นของราคาแพงมากด้วย
แพงแน่นอนถังไม้อันเนี้ยมาจากต้นแพรเติมฟืนต้มน้ำให้เดือด ทำไมต้องใช้เงิน700-800ด้วยอ่ะ
เฮ้ยตั้ง700-800เหรอ โอ้ยซื้อซาลาเปาได้กี่ลูกเนี่ยนับก่อน200กว่าลูกน่ะ กินได้ตั้งกี่วันน่ะคิดดู
เฮ้ยแต่ข้าชอบอาบน้ำในแม่น้ำมากกว่ามันดูอิสระถังน้ำนี่ก็ดีนะแต่ข้าว่ามันเหมือนติดอยู่กับที่อ่ะ
เจ้านี่ก็เกินไปโชคดีนี่ไม่ดีใจอีกเหรอฮะแบบนี้เราจะมีกลิ่นหอมทุกๆวันเลยใช่ในถังคล้ายกับฉายเศร้าวันๆทำตัวเหมือนกับเป็นเทวดาอย่างนั้นแหละ
เจ้ารู้สึกอย่างนั้นจริงเหรองั้นก็รีบครองใจคุณหนูหลี่ให้ได้สิแต่งงานเข้าบ้านเขาเลยดีไหมล่ะฮะ
นี่
คุณชายทั้งสอง
โอ้ย เขิน
พวกเจ้าจะทำอะไรเนี่ย
ข้ามาคอยรับใช้คุณชายทั้งสองหลังอาบน้ำค่ะ
ฮะ
งั้นเข้ามาเลย
อย่าเข้ามา
เข้ามา
ไม่
ใจเข้าหรือไม่เข้า
งั้นก็อย่าเข้ามา พวกข้าสองพี่น้องนะขี้อายขอโทษด้วยนะมาเอามาของ
อย่า
เอ้ยไม่เป็นไรนะตรงนี้ ให้ข้าพวกเจ้าเนี่ยออกไปข้างนอกไป เอา อะไรกันเจ้านี่บ้าจริงๆเลยนี่มันบ้านคนใหญ่คนโตนะ พวกเรามาอยู่ในบ้านตระกูลหลีก็ต้องใช้ชีวิตแบบเขาสิถ้าเจ้าไม่ปรับตัวจะอยู่ได้ยังไง
เรียกพวกเขากลับมาสิ
ได้
หยุด
<laughs>
เสื้อผ้าเยอะไปหมดอะใส่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้ก็สวยนะดูจากผ้าแล้วก็สีต้องเป็นผ้าเนื้อดี หรือว่าพวกนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ออกงานเนี่ยฮะ
รีบอาบน้ำเถอะนะ
ดี
เออ
ถ้าคุณชายฉายพูดเช่นนี้ข้าก็วางใจแล้ว
เรื่องนี้วางใจได้เลย
ก็ดี ข้าจะให้เจ้าช่วยดูแลเรื่องภายภาคหน้า
ท่านพี่ไม่ต้องห่วง
ต้องฝากเจ้าแล้ว
อืม
เออ
เฮ้ย อืม
อ่า
หล่อ
เออ
อ่าท่านซื่อห
ท่านซื่อหมิน
มาเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งได้
มิน <laughs> อืม
เออ